มีความสุขกายสบายใจนะคะทุกท่าน วันนี้หลวงแม่แล้วก็คณะ ก็ได้เดินทางมาถึงที่ วัดเชตวันมหาวิหาร ที่ตรงนี้เป็นพระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เราก็ได้มาทำการอธิษฐานจิต น้อมระลึกถึงพลัง พุทธบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เมื่อครั้งพระองค์ท่านทรงเสด็จประทับอยู่ ณที่แห่งนี้ วัดเชตวันมหาวิหาร ตอนนี้ก็เดินมาสักการะ บนพระคันธกุฎีขององค์พระพุทธเจ้า แล้วก็เดินลงไปทางด้านล่างเพื่อที่จะอ้อมไปด้านหลัง จะได้ไปหาที่ร่มรื่นเพื่อทำการ สวดมนต์อธิษฐานจิตน้อมระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ เหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ทาง ด้านหลังแต่ว่าเบื้องหน้าของเราก็คือคันธกุฎีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เราก็มาสวดมนต์อธิษฐานจิต น้อมระลึกถึงองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และทำพุทธพิธีเชื่อมต่อพระพุทธศาสนา ในยุคพุทธกาลสู่ยุคกึ่งพุทธกาลให้ธรรมะกึ่งพุทธกาลของพระพุทธองค์ สามารถเผยแผ่ไปกว้างไกล เหมือนกันกับเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลให้มีดวงจิตมากมายได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ตอนนี้เราก็อธิษฐานจิตเสร็จแล้วกำลังแยกย้ายกัน เดินออกมาจากสถานที่ที่ อธิษฐานจิต ก็มาเดินดูสำรวจ ในแต่ละที่ที่เป็นกุฏิเสนาสนะ ที่อยู่ที่อาศัยของเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ตอนนี้ก็เดินเที่ยวชม วัดเชตวันมหาวิหาร ความยิ่งใหญ่ความ ความกว้างขวาง ของวัดเชตวันเมื่อครั้งพุทธกาลนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่ต้นศรีมหาโพธิ์ที่มีพลังพุทธบารมีมากแล้วก็มี ตำนานไว้ก็คือต้นศรีมหาโพธิ์นี้เนี่ยตามที่เขากล่าวมาก็คือบอกว่าต้นศรีมหาโพธิ์นี้อยู่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงทุกวันนี้ ยังเป็นต้นเดิมอยู่ พระอานนท์ได้ถามพระพุทธเจ้าว่ามีผู้คนได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ท่านในที่แห่งนี้ มากมายหลายคณะหลายกลุ่มมาทุกวัน แต่บางครั้งพระพุทธองค์ท่านก็ทรงติดพุทธกิจก็คือไม่ได้อยู่ที่วัด เมื่อบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมาจะให้เขาได้พบกับพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ก็เลยให้พระโมคคัลลานะไปเอา เม็ดโพมาปลูกโดยพระอานนท์เป็นผู้ปลูกนะคะ ก็เลยมีต้นโพต้นนี้แทนองค์พระพุทธเจ้าถ้าใครมาที่นี่ก็ กราบต้นโพต้นนี้แทนพระพุทธเจ้า ต้นโพต้นนี้ก็เลยเป็นตัวแทนขององค์พระพุทธเจ้านะคะ และตอนนี้เราก็มาพักที่วัดไทยสาวัตถีนะคะ เราก็เลยได้มาทำบุญถวายพระป่าแด่หลวงพ่อผู้ที่ดูแลในวัดไทยแห่งนี้ ซึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดเชตวันวิหารมากนัก เรามาอธิษฐานจิตถวายพระป่าถวายปัจจัย เพื่อสร้างบุญในแดนพุทธภูมิ ก่อนที่จะลากลับจากสาวัตถีหรือว่าวัดเชตวันวิหาร เราก็กราบนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพลังบารมีของพระองค์ทรงแผ่ไปสู่ทุกดวงจิตที่น้อมอนุโมทนานะคะ สาธุค่ะ